ไม่จริงครับ ภาวะสายตาสั้นเนี่ยส่วนใหญ่เราเจอในเด็ก ภาวะสายตาสั้นเนี่ยมักจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เด็กบางคนอาจจะมีสายตาสั้นเพิ่มขึ้นจนถึงอายุ สิบแปดถึงยี่สิบ ปี โดยทั่วไปสายตาสั้นจะเพิ่มปีละ หนึ่งร้อย การไม่ใส่แว่นเนี่ยไม่ได้ช่วยทำให้สายตาหยุดสั้น ภาวะสายตาสั้นก็ยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่ทางโรงพยาบาลศิริราชมีวิธีการชะลอสายตาสั้น โดยเราใช้ยาหยอดตาเพื่อช่วยชะลอภาวะสายตาสั้นได้ครับ ภาวะสายตาสั้นในเด็กนอกจากการใส่แว่นหรือการใช้ยาชะลอสายตาสั้นแล้ว การทำกิจกรรมของเด็กก็มีความสำคัญ เรามักจะแนะนำให้เด็กพักสายตาทุก ยี่สิบ นาทีจากการใช้สายตา และถ้าเป็นไปได้เนี่ยควรจะพักสายตาและมีการออกกำลังกายกลางแจ้งวันละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง เด็กๆควรจะอ่านหนังสือเป็นปกติได้ สามารถใส่แว่นและถอดแว่นได้ขณะที่อ่านหนังสือ แต่ถ้าเด็กเรียนหนังสือแล้วมองไม่เห็นก็ยังแนะนำให้ใส่แว่น เพราะว่าถ้าเขาไม่ใส่แว่น เขาจะทำให้การเรียนของเขาแย่ลงครับ คำแนะนำจากจักษุแพทย์นะครับ ถ้าเรามีลูกสายตาสั้นแล้ว แนะนำว่าอาจจะใส่แว่นตามที่เขาต้องการ โดยเฉพาะเวลาที่เขามองไกลนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้เลนส์ตัดแสงสีน้ำเงิน แล้วก็แนะนำว่าเขาควรจะพักสายตาทุก ยี่สิบ นาที ไม่ควรเอาแต่เล่นเกมนะครับ และถ้าเป็นไปได้ควรจะพักตาในช่วงทานอาหารกลางวันหรืออาหารเย็น และเราก็มักจะกระตุ้นให้เด็กๆไปออกกำลังกายกลางแจ้งวันละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงครับ